บทสวด มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปจามัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังอัตตะเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจะ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทวเทเวสุอันตะ ระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวันอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตโขเอกะ เอกาเทวตาภควาสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมกตาอัตตะคะ อคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตระโขตัตระ ตัตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริ อินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอาปายะภูมิงปะหายะมนุสังเหตะ เทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคะตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเพสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวเม เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะ สีโลกะมนุกัสสามิยะถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวลันลีวสสินา วสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปสันนะมะ นาวิลาภิโยปจัสสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะรุงสุตวาพุทธัสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานัทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสะเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสตสหัสสาวยักขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังชสหัสสาเหมวตายขนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสตาคิราติสหัสสายกนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสรัสสหัสสายคณนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปจัสสตายคณนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังภุมพิโรราชคหิโกเวปุลันสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิสุปุรุปาสติภุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวะนังปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโตปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติภุมพัน กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะอะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะอะโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนัง ปุริมัติสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุตโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททัลละมนาอัตถังสุวะเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสัพโพ อคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอาจาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะ ลันสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคสมิติงวะนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเส เตสะนามังอภยันตทานาคราชานมัสสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุรสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกรกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโร นะจะ จะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหู ราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวะนังอโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยันสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะละหะลาหกาวสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินคโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอัฏฐาคุสหภูเทวาชลมัคขิ สิกขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทธาปทุสิกาอคูอคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาวาสิโนปารัคคามหาปารัคคาอคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวะนังสุกาการุมหาอรุณาอคูเวขณสาสหะโอทาตะไคยะหาปโมขะอคูเทวาวิจักขณาสทามัตตา หาระคชามิสกาจะยสสิโนธนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสสิโนลัมพิตกาละมะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามะ นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทะเขโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถะอิสระอาคูปัจเจกะ วสวัติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพรหมเกมระเสนาอภิกามิปัสสกันหสมันทิยังเอถะคันหัตถพันธตะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุนจิตถโกจินังอิติตัทธมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปนิตาตละมะมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สพเพวิชิตะสังคามาพายาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณา ปริมิตะปุญญาธิการัสสะสัมพันตรายนิวาระนะสะ มัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภานะ อัตถุตรสตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปาระมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา ระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสี ติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐัง คิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชละพิญญานุภาเวนะจตุสัญจญาณานุภาเวนะทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุต ญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยะสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชฌันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัปพะตะวนภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขา อารักขกาเทวตาสัทธา ตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาทัสสัทธะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเต นักขตยกพุทธนังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัทเวนักขตยกพุทธนังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัทเวนักขตยกพุทธนังปปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปัทเว บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมะนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราเราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ